คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่นำไปพูดกับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่นะคะ
Pee down my throat, nigga, give me that go. Then how yo come follow the yellow brick road.
เอาละค่ะก็สวัสดีพี่น้องชาวกระเทยทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมหมาอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่กระเทยเนี่ยจะพาเรามาเล่นเกม Copycat ค่ะทุกคน มาดูกันว่าป๊อกแป๊กนั้นจะตอแหลได้หรือไม่ เพื่อไม่เป็นการรอช้าเป็นเริ่มกันเลยค่ะ เกมเริ่มแล้วค่ะทุกคนมาดูกันว่าเราจะเป็นอะไรกันนะคะ ขอเป็นคนดีกับเขาบ้างได้ไหม ทุกคนเล่นไม่เป็นนะ อย่าว่ากันนะ Oh my gosh ฉันเป็นเบอร์หนึ่งด้วยทุกคน ทุกคนเราต้องไปอยู่ในฝูงฝูงคนแบบฝูงคนหมู่มากเว้ยแล้วมันทำการป้ายถูกปะฉันไม่แน่ใจว่าเวลาป้ายเนี่ยมันป้ายแบบป้ายเนียนไหมนะ ห้องนี้เหรอ ใครก็ได้ ช่วยด้วย อย่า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 ปั่นกันไปเลยปั่นกันไปเลย อย่านะคะ อย่าเชื่อโอ้ยเกือบไปแล้วทุกคน แกมันโปะปะวะเราไป อ้าวเขามันโปะปะวะเราไปป้ายเบอร์ห้าไว้อะ เขาจะรู้ไหมวะ
ไอ้ตรงนี้อ่ะ อันนี้เจอศพตรงพบอยู่ตรงห้องกล้อง อยู่ตรงนางน่าจะโดนป่าดตอนห้องมืดนั่นแหละ เอออันนี้ก็มี quest ส่วนใหญ่ก็ไปทรงเออโซนตรงเอ่อสวนเนาะแล้วก็มาเทน้ำตีคู่กับเบอร์แปดมาตลอดแล้วก็เจอน้องเบอร์หกที่อยู่ตรงห้องเก็บของพวกเราก็เลยสามคนก็เลยแอบพอไฟเปิดปุ๊บก็มี quest ตรงห้องกล้อง แล้วก็เจอศพหมายเลขสองนอนอยู่ตรงใจกลางห้องนั่นแหละ
อันนี้อยู่ตรงอยู่ยืนอยู่ทำ quest ก่อนที่ไฟจะปิดนะคะ ก็ไม่เห็นเหตุการณ์ใดทั้งสิ้นก็นั่งเฮ้ยทำ quest เสร็จปุ๊บแล้วก็ปั่นไฟต่อเลยค่ะ ก็มีเบอร์ห้ากับเบอร์สามแล้วก็เบอร์เก้าหรือเปล่าคะไม่แน่ใจหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนี่แหละที่มาลุมปั่นด้วยกันค่ะ ตอนนั้น ตรงที่เครื่องปั่นไฟนะคะ
อ่าตอนต้นเกมผมเกิดพร้อมกับเบอร์หนึ่งแล้วก็เพิ่งแยกกันไปจากห้องนอนอะนะก็แยกกันไป
แกจะรอดปะวะ
กำลังจะไปทำ quest <coughs> ในสวน ก็ไฟดับพอดีแล้วทีนี้ผมก็เดินกลับไป ก็ พอจะไปปั่นไฟก็ไฟเปิดพอดี น่าจะมีเบอร์สามเบอร์หนึ่งเบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์ห้าจำไม่ได้อะน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าคนเยอะมาก
เออใช่ใช่
ก็ระวังคนเร่ร่อนด้วยนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test โอเคผมเกิดแถวแถวห้องนอนเจอเบอร์หนึ่ง ยืนอยู่ตอนต้นเกมที่ห้องนอนแล้วผมก็เดินไปตรงโบสถ์เจอเบอร์เจ็ด ทำ quest เอ่อจาก
มึงกูจะโป๊ปะวะเขาป้ายกูป้ายเขาไปแล้วว่า
จาก ทำนานมากเลย เจ็ด <laughs> แล้วผมก็ เดินไปจุดเทียนที่ห้องอาหารแล้วไฟก็ดับ แล้วผมก็ปั่นกับเบอร์หนึ่งแล้วเจ็ดก็ เดินปิงออกมาเจอเบอร์สามแล้วก็เดินชนอยู่ ตรงห้องอาหารแค่นั้นเลย
แกเราไม่โป๊ะเราไม่โป๊ะเบอร์ห้าต้องตายแน่นอน <coughs> จังหวะชุลมุนน่ะเชื่อว่าได้ทุกคน
ก่อนก่อนไฟจะดับเราอยู่ที่ห้องนอน
เราต้องทำตัวให้เนียนๆไม่มีใครจับเราได้เราต้องแบบ
เสร็จแล้วทีนี้ ดุมๆวิ่งไปที่ห้องไฟ
อยู่เป็นก้อนสามคนอยู่เป็นก้อนสามคน
มีใครอยู่แถวๆ
สีสีเสื้อผิดป่ะ น่าจะเป็นเบอร์เจ็ดอะอยู่ใกล้ๆพวกขาวเหมือนกันขาวอะ
ตอนนี้น่าจะต้องงดโหวตไปก่อนทุกคนเรา มันมันมันช่วงปิดไฟด้วย ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าใครอ่ะ
มือโรงแรมโล่งใจกันหน่อยนะ
แต่ว่ารอบนั้นถ้าเออรอบนั้นจำได้ตั้งแต่เบอร์สี่พูดมาคือปุ๊บให้กันได้กับเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์เก้าป่ะเบอร์เก้าเบอร์แปดประมาณนั้นแหละแล้วก็เบอร์สามที่แบบมารวมกันตรงเครื่องปั่นไฟเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วความจำสั้นเขาว่าเราเราน่าสงสัยป่ะวะเราเราอยู่กับเบอร์แปดตลอดดีกว่าทุกคน เบอร์แปดตลอด
โอ้ยโอ้ย อ้ายน่ากลัว
ไปได้ไปไปไปแบบไปสามคนไหมเราจะได้ปุ๊บปุ๊บให้กัน
เบอร์ห้าเน็ตทุเรศมาก
ไม่ ไม่นะเบอร์ห้าทำไมทำไปแล้วมันต้องทำใหม่วะอ้าวแล้วอันนั้นไปไหนแล้ววะเธอเบอร์สามหาย
คือผมสงสัยเบอร์สามอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ว่าเบอร์สามตอนนี้เขาแปลก
แปลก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 ยังไงเธอ
ๆคือปกติถ้าถ้าถามว่าถ้าขอให้เขา
ว้าย
อันนี้มาของ quest ตรงแถวห้องตะวันออกยังไม่จบกับ quest นี้นะ
ขอปูมให้เบอร์ห้าค่ะ เพราะว่าหลังจากโหวตรอบที่แล้วเสร็จเรากับเบอร์ห้ากับเบอร์สามเนี่ยเดินไปทำ quest ที่ห้องปั่นไฟเครื่องเดิม แล้วก็เบอร์สามเดินแยกออกไปตอนนี้อยู่กับเบอร์ห้าสองคนที่ห้องเก้าอี้เยอะๆอะค่ะ น่าจะเป็นห้องโบสถ์หรือเปล่าไม่แน่ใจที่เขาเรียกกัน ที่มันจะมีเปียโน แล้วก็มีเก้าอี้ที่นั่งเยอะๆที่มันเป็นห้องวีในเกมปกติอะค่ะ
เราไม่ทราบอะไรเลยแต่เรารู้สึกมันไวมาก
เกตแล้วต้องป้ายทุกคนในสนามพร้อมกันก่อนตกโหวต
เจอพี่ป๊อกแป๊กเขาวิ่งตามหนูน่ากลัวหนูก็เลยวิ่งหนี
วิ่งตามหนูน่ากลัว
แล้วก็วิ่งไปที่ห้องบันเทิงเพื่อหาพี่เบอร์เก้าค่ะพอเจอพี่เบอร์เก้าหนูก็ไปเดินตามเขา
เออ
อย่าให้ฉัน
คือผมได้ไปทางนั้นเลยนะ แยกจากเบอร์ห้าเบอร์สามจากอาโรงอาหาร แล้วก็เดินไปแถวทางเดินอาหารมาเจอเบอร์เก้ากับหนึ่งอะนะ
อืมเพราะว่านี่
เพราะว่าผมจะไปทำ quest ที่สวน
ห้องไอ้ไม่ดิสวนใช่เพราะว่ามี quest ตรงนั้น
นั้นแน่เลย
คือเรากับเรากับเบอร์ห้าอยู่ด้วยกันตลอดตั้งแต่
หรือว่ามีมี
รอบที่แล้วเลย
ถ้าเกิดงั้นอะ
มีสับตำแหน่งป่ะ
เออ
ถ้าสับ
มีใครแอบมาจวบจ้างจูบจ้ากับผมหรือเปล่า แอบหน้าชนกันอย่างเงี้ยแอบ
ขอร้องอย่าให้ฉันเป็นกู้ภัย ฉันเป็นกู้ภัยสองศพแล้ว
เดี๋ยวศพที่สามก็เป็นกู้ภัย
ตาคนเนี้ย
เฮ้ยถ้าเราถ้าเราโหวตไม่ออกเราแพ้ได้เลยเนี่ยทุกคน
นี่เป็นแดงเปล่าวะ
สงสัยเอ่ออันนี้คือไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจแบบ เราเราปุ๊บให้เบอร์ห้าคนเดียวแล้วก็มั่นใจว่าเบอร์แปดเบอร์เก้าไม่ได้เป็นแน่อุ้ยแม่งไม่ออกว่ะ มีสี่กับสามอ่ะ ทุกคนช่วยด้วย เธอเธอไม่ได้เป็นชัวร์ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นชัวร์
อย่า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 มาใกล้เรา เธอ เราต้องเดินห่างๆกันนะโอเคไหมเพื่อความปลอดภัยนี่ไงนี่ไงเขาอยู่นี่กัน
อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อืม
อืมโอเค
มีอะไร
ไม่เนี่ย
อะไรเธอฉันสยองขวัญมาฉันไม่ได้ไว้ใจใครเลยเนี่ยเบอร์ห้าหาย ใช่ไหม ทุกคน
เรากินไปเองแหละ
ฮะ
ฮะฮะ
เราเล่น
ฮะ
เราเล่น
โอ้ my god you know
อย่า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  อย่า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 เบอร์สี่ใครไอ้หีแม่มึง เมื่อกี้เบอร์แปดเบอร์เก้าต่อหน้าเบอร์แปดใครวะ เมื่อกี้ใครอยู่กับเราเบอร์สามเบอร์ห้าเธอหายเป็นไอทำไมเธอไม่อยู่กับเราเมื่อกี้มีเท่าที่ฉันจำได้นะถ้าฉันจำได้นะมีเบอร์เก้าเบอร์แปดมีเราแล้วก็เบอร์สาม ที่อยู่ด้วยกันขณะไฟดับตอนนั้นส่วนที่เหลือเราไม่เห็นที่เหลือเราไม่เห็นเลย
แล้วอะ
มึงกูว่าเบอร์สามกับเบอร์สี่แต่ว่าเบอร์เก้ามันรีไปหลายศพแล้วนะทุกคน
ผมก็วิ่งวิ่งเอาแบบโอ้โหหน้าสูงไป ปิงเก้าเก้าเก้าอ่ะแล้วทีนี้ผมก็
เบอร์เก้ารีบีเบอร์เก้าอะรีทุกศพเลย
เออไถลไปอยู่อยู่ตรงเอ่อทางเชื่อมที่จะไปห้องบันเทิงอะครับ
เก้าเธอว่าใคร
แล้วก็ multiverse อย่างนี้
มี
เธอว่าใครเบอร์เก้าเธอว่าใครเธอ
multiverse
มีศพอะอยู่ใกล้เราใช่ป่ะแล้วก็
อยู่กับ ก็เป็นกู้ภัย
มีเก้าอะเอ้ยไม่ได้สไม่ใช่เก้าสามสามอยู่ใกล้ๆอยู่ตรงข้ามเราอยู่ตรงข้ามโต๊ะเรา
ใช่สามมาอยู่ใกล้เราตอนจังหวะตายเธอ
เออ
ไม่พี่ล่องหนปะ
มีร่องหน
ฉันไม่รู้ว่าแต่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 พอไฟดับปุ๊บฉันกรีดฉันก็วิ่งออกมาเลย
จะไม่เดินไป
ที่รู้คือ
ฉันเห็นเบอร์สี่อะเดินผ่านไป
ไม่ใช่สาม สามไม่ใช่
เกิดอะไรขึ้นนะ คือมีคนอยู่ใกล้ศพแล้วก็ศพก็ตายต่อหน้าเหรอคือไม่ได้ฆ่า
ใช่มันมี
ใช่
เองหรือว่า
ร่องหน
อาจจะเป็นต้องหนเหรอ
แต่ยังคุยกับเราอยู่เลยแล้วก็หนึ่งอ่ะก็อยู่ใกล้ๆแต่หนึ่งอ่ะไม่ไม่อยู่เออไม่ทำแน่เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆส่วนสามก็อยู่ตรงข้ามโต๊ะเลยถ้าจะเดินมานี่ต้องอ้อมอ่ะ
อืม คืออยู่ๆก็ล้มไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
เบอร์เก้าบอกอยู่ก็ล้มไปเลย
แล้ว
ทุกคนครับแมวเหลือสอง
อย่าให้ฉันเป็นกู้ภัยอีกครั้ง
เบอร์ห้า
ผม
อย่า
หน้าดำ
ขอจับมือกับเบอร์ห้าไปด้วยกันนะครับ
ให้ฉันเป็นกู้ภัย
ฉันว่าเบอร์ฉันว่าเบอร์สามก่อนไหมทุกคนน่าสงสัยวะ
คือผมสงสัยอ่ะ
อ้าว
ผมสงสัยเบอร์เจ็ด
สงสัยเหมือนกันเพราะว่าเธอเธออยู่ตรงข้ามโต๊ะพวกเราอ่ะ
ก็เบอร์สาม
แล้วเราจะไปฆ่ายังไง
ทะลุโต๊ะมาไง มึงถ้าเบอร์เก้าเป็นนะ ถ้าเบอร์เก้าเป็นนะ เฮ้ยไม่ใช่ แสดงว่า ต้องไปอุ๊ยลืมไปว่าต้องเป็นบททุกคนมีใครอยู่ไหม ฮัลโหล เราต้องการเพื่อนอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ช่วยด้วยเธอเธอเธออยู่หรือเปล่าอย่าอย่าอย่าโอ้โหโอเครู้แล้วทำรู้แล้วรู้แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ปิงจริงอันนี้ปิงจริงเชื่อเชื่อเชื่อว่าปิงเบอร์ห้ามาเร็วไปด้วยกันเธอเราเรากองอยู่ตรงเนี้ยถ้ามีคนตายหนึ่งคนคือเรารู้เลยว่าไม่เบอร์เก้าก็เบอร์เจ็ดเป็นคนทำโอเคไหมหนุ่ม
โอเคครับ
ๆโอเค
เดี๋ยวผมเฝ้าเบอร์สี่
เออพวกเราเฝ้าเบอร์สี่แล้วกันไม่ทำแล้ว quest
มาแล้วมาแล้ว Oh my god
ใคร
to the server Oh god น่าเกลียดมาก
อ๋อสบายดีแล้วใช่ไหมคะ
สบายดีนะคะโอ้เกือบแล้ว
ตอนนี้ ตอนตอนนี้ต้องรวมกันอยู่ต้องรวมกันอยู่แล้วต้องรวมกันอยู่แล้ว
เออยังไงยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงจุดไม้ขีดก่อนมันมันจุดอี
น้องหนปาดได้ไหมอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะตอนตอนนี้ตอนตอนนี้เหลือกันอยู่แค่นี้ใช่ไหมเนี่ยถ้ามีปาดขึ้นมานะ
เออ
นี่สินะสิ่งที่เขาเรียกว่าชัยชนะของคนตอแหล <laughs> ชนะค่ะอุ๊ย ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้นะเนี่ยแรงมากเอาละค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพี่กระเทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ